สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง จุงกะไม่เอาบังปะโอนได้เวลาก็มาพบพ้อกันคือเก่าอีกแล้วครับมื้อนี้ครับเมนู สิเอิญอีหยังก็เอิญบ่ถือครับจะมีไก่แล้วก็มีเครื่องปรุงนี่คือใบมะขามอ่อน แล้วก็นี่พวกข่าตะไคร้พริกแห้ง กระเทียมเตรียมพร้อมแล้วครับ มื้อนี้จะเฮ็ดเมนูพิเศษครับว่าจะทำคั่วกลิ้งไก่ครับคั่วกลิ้งไก่ครับตำพริกแกงแบบเด็ดๆกับใส่ ใบมะขามอ่อนครับโอ้โหวันนี้คอยดูจะรสเด็ดจะทำให้ฟังครับ จะทำให้ฟังวันนี้ครับตอนนี้เชฟ กระทะดำกำลังตั้งน้ำนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดคั่วกลิ้งไก่ พระเอกในงานของเฮาก็คือไก่นะครับ ตอนนี้ก็เครื่องปรุงเฮาก็มีพวกกระเทียมข่าตะไคร้ พริกแห้งนะครับ ตอนนี้เครื่องปรุงพริกแกงเราก็ได้ลงครกไปเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวจะตำแล้วครับ หลังจากเราตำพริกแกงเรียบร้อยแล้วเราก็เอาใบมะขามลงไปตำน้ำนะครับโขลกนำกันเลยครับ เอาบัดนี้น้ำเดือดเราก็จะใส่ไก่ลงไปก่อนนะครับ เอาไก่ลงไปเลย ปึ๊บลงไปเลยครับ อืมบัดนี้ก็ จะลงไปด้วยสมุนไพรนะพี่น้อง สมุนไพรที่ตำไปแล้วบัดนี้มีใบมะขามอ่อนน้ำตำรวมกันเลยครับ โปะลงไปครับ โปะลงไป เอาให้หมดเอาให้หมดติดครก ต้องมือจับอะเสียดาย ไอ้หมดไอ้หมด บ้าหอมแท้บัดนี้โอ้แกงคั่วไก่หอมแท้บัดนี้เอาไปดู ต่อไปก็คือ ใส่ใบกะเพราเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากหอมหอมแล้วเดือดมานานแล้วก็เอาใบกะเพราลงเลยครับบัดนี้ใบกะเพราลง นี่ดำเลยดำเลย ใบกะเพราลงไปแล้ว โคเลโคเลหน่อยจักหน่อย นั่นอุ้ยกลิ่นไอหอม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 อีหลีต้มคั่วไก่เชฟกระทะดำเนี่ยโอ้เอาขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนต่อไปก็คือ ขอบคุณคุณเมียมากนะครับเด้อที่ส่งเงินมาให้ซื้อ ไก่กินครับส่งเงินมาซื้อกับข้าวครับเออเฒ่าเอออยากกินหยังซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าขอบคุณเมียมากขอบคุณมาก อุ้ยแสบแสบแสบมาเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ จุงกะจุงกะจุงกะสวัสดีครับ สุกแล้วสุกแล้ว